สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เป็นการล่ามเรียบร้อยนะคะ ปวดหัวแห้ง ตอนนี้เราก็ปลอดภัยแล้วค่ะนะคะ <laughs> ก็ป้าไทยบ้านมาขอเข้าห้องน้ำเนาะ เอาเนาะลงหุ่นหนาจีจากสองห้องเนาะ ห้องน้ำเนาะ
มันลุงจิมมี่บอกมันเต็ม คนมันเยอะนะ
ปวดอึปวดอะไรก็มาห้องมาบ้านเราแอลเลยเด้อ
ถ้ามี
เดี๋ยวมีตัง
พอดีจะไปที่สำนักสงฆ์ตรงนั้นนะพอดีเอ้ามุกแม่น้องบัวตาอยู่นี่ว่ะ
หมอมีตังก็จะทำอีกอยู่ ไว้ให้แขก เดี๋ยวก็จะไปนาดุงนะคะ FC อ้าวไม่ต้องแก้โสมันนะเพื่อนพี่ต่อมายังป้า พี่ต่อมายัง
แล้วก็มาแล้วนะ
โอ้เหนื่อยป้าปอกคอขาดสุดยอดนะ FC ความพยายามของนางสูง ไม่อยู่นะคะ น่าจะเป็นปลอกคอโซ่นะคะทีนี้นะคะ ตัดโซ่เลยเชื่อมนะคะ เอาไม่อยู่นะคะเนาะป้าไทยบ้านคิดว่าอยู่ไหมเมื่อกี้นี้
ก็ว่ามันอยู่
ไอ้นอนนี่มาไม่ได้ แต่ไอ้นี่มันมาได้อีกตัวหนึ่งอะมาไม่ได้ โอ้สุดยอดจะมาผูแบบนี้โอ้ยอ่อยเขาปวดหัวแล้วเนาะจอนมานั่งนี่มาพรุ่งนี้วันพระใช่ไหมโอ้ปวดหัว แม่หมดน้ำมันกับแกกี่รอบแล้วเนี่ยจอนฟอนนี่สิ
นี่ชวนนั้นไปกินก็จะไปกินด้วยกัน
เดี๋ยวจะวันนี้น่าจะตัดโซ่ เอาโซ่ไปตัดดีกว่า แกบังคับฉันเองนะจอนฟอน
ไปเอาคลิปก่อนไปก่อนที่อันนี้จะมา
มาเอาคลิปก่อนเนาะเพราะว่า <laughs> นะคะ FC นะคะ ก็ความตั้งใจความพยายามของเราก็เยอะอยู่นะคะ แต่ว่าไม่สู้นางเนาะยอมแพ้แล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะไปตัดโซ่นะคะ เดี๋ยวอดได้คลิปทุกอย่างโอ้หมาบูมาป้าบ้านมานี่ป้าจอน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 
ทะเลาะกันนะ
มาเร็วมาเร็ว อื้อหือ
ตั้งหัวข้อ
ปอกคอขาดพี่ สวัสดีค่ะพี่แอน ขอบคุณครับ
ไม่ได้ต้องไปเอารถพี่ชัยมาถอยฟอร์จูเนอร์ โฟวิน
สวยมากเลย สีชุดสีกะปิ สวยมากเลย
เออนี่เสียล่มเลย
โอ้ยน้ำหนักตัวแล้วตัวก็
มาหลอกตาว่าอ้วนได้เนี่ย
อันนี้คือ ทำอะไรเนี่ยที่ ให้รถวิ่งขึ้นหรือเปล่านะคะ สำหรับเทเนาะนะคะ
คนมีโรคประจำตัว
เนี่ยเดินมาแค่นี้ชาแล้ว
ชาแล้วนะ FC ทุกคนชาแล้ว ชาข้างเดียวแล้ว
ข้างเดียว
เราจะเดินนานก็ชาสองข้างเลยกันนี้
ไปขึ้นรถ แซลมอนชาขา
ชาขาแล้วเร็วอุ้มไปแล้วเร็ว
แล้วกาแฟล่ะ
เอา
หาชาก็หากาแฟน้ำเด้อ
เอาแล้วพี่น้อง
พอดีกัน
ก็บอกให้หากาแฟ
ชาข้างเดียวเนี่ย
ชอบชุดนะคะ
ขาขวาก็กาแฟ
มักสุดไหมแต่คือแต่งตัวตาหักแท้
วันนี้เขาสิไปแห่เทียน
อ๋อ อยากไปอยู่ น่ารักมากค่ะนะคะ ตัวผู้หญิงตัวเล็กนะคะ
อุ้ย
อืม
ตัดออกด้วยค่ะ
เป็นตะหัวเนาะ
พัน มาถอยคันแดงมา
ทดสอบทดสอบ
สังคมลองดู
ทดสอบ
มาเต็มๆเลยเด้อนี่
เอาไปบังกล้องเพื่อนติ
บอบอบอ
ไหนดีวะ
บอ
ทดสอบ
ระวังไม้
บรู้
ตุ่มเผางัดขึ้นนะดูยังบอกไง
ลงผมเลยลงผมเลย
กล้องไอ้ไข่อยู่ไหนอ่ะ
ไม่ได้อ่าน อันนี้ละอันนี้ละสิอ่าน
ยังไม่ได้เคยโยกปุ๋ยเพื่อนะ
เอารถไปจอด
นะครับ
เอามา
จุ๊บ สวัสดีครับผม
พี่ชาย
จุ๊บ สวัสดีค่ะพี่
จุ๊บจุ๊บให้ผมนะ
อันดับแรกต้องบนเอาเรื่องเอาชัยก่อนนะครับผม
โอ้ย แอบถ่ายเนี่ยนี่คือจะถอยมาใช่ไหมคะ ทดสอบความแรง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณลุงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โต้กูเลยลูก โต้ตะปูไม่ด้วยถูตะปู เอาทั้งนาเกินมันจังแห้ง
ทางหลังก็ได้คุณลุง
แรงอยู่อ่ะ
โอ้ สุดยอดโอ้ เรียบร้อยเลย
ไปออกใหม่แล้วเด้อนะครับ
หมุนมืด
ผ่านที่ไหนแก้เราพูน่าพูน่าเหลืองแดงตันผ่าน
โอ้ไม้ออกสี
สี
รถติดไม้
เออสีรถติดไหม
ทะเบียนเฮียไปใส่ลุงพัน
ทะเบียนรถหาย
มันรุดตั้งแต่เมื่อวานนี้
ถอดไปเลยมันบอมันจะบรุษ นะคะ ก็เป็นการทดสอบแล้วนะคะว่า ความแข็งแรงนะคะ
สรุปก็คือสามารถขึ้นได้นะ แต่รถลุงพันหนักแค่ตันเดียว
แต่รถปูนี่
3 ตัน 3 คิว
20 ตันกับ ปูนด้วย โอ้โห
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้นะคะ ฝากผลิตภัณฑ์ทีพีสกินด้วยนะคะ FC นะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ซื้อ ผลิตภัณฑ์ทีพีสกินให้ครอบครัวมุกตาพาเพลินได้ค่าคอมนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
มาตรงนี้
กัปตันเอารถกัปตัน